นี่มื้อไหนคะเด็กจิ๋วคะ
มื้อกลางวันค่ะ
มื้อกลับจากโรงเรียนนะฮะ วันนี้เอาเงิน20 บาทซื้อขนมอะไรบ้างคะ
จริงๆหนูใช้ไป20 บาท
ใช้หมดเลยเหรอ วันนี้มีพัสดุมาส่งค่ะเด็กจิ๋วอย่าเพิ่งกินค่ะ
อร่อยนะคะ
ส่งอย่างไหนไหมคะ นี่ค่ะส่งมา3 กล่องค่ะ
โอ้ seiyashop
นี่ค่ะกล่องใหญ่เลยค่ะอ่ะ
seiyashop ค่ะ บังหน้าเด็กอยู่หมดเลยค่ะ
มีกล่องนึงค่ะอ่ะ แกะเลยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
เดี๋ยวหิวขอกินคำหนึ่งก่อนค่ะ
ให้ทายเป็นลาย
เฮ้ยแต่เพียงสีฟ้าๆเมื่อกี้ค่ะ
อุ้ยแกะ สัญญาณ ห้าแดง
ฮะ
มันคือ
อะไรอ่ะกล่อง ฮะ
เฮ้ย
3 ขวบขึ้นไปค่ะ
มันคืออะไรคะ
อุ้ย
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
seiyashop ส่งอันนี้นะให้เรา
นางเงือก
โอ้ยขอบคุณ seiyashop มากค่ะแต่ขอกินก่อนคำ
เอ้าแล้วมีอะไรคะ
นี่อะค่ะ
แคมูลทยะส่งอะไรมาครับนี่อะไรคะเด็กจิ๋ว
Inductive
อ๋อเราขีดเส้นแล้วรถจะวิ่งตาม
นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริงเหรอเห็นมีเป็นปากกา
เนี่ยใช่ไหมแคมูล
เห็นใช่เลยค่ะ
มันจะไปขีดกับอะไรคะพื้นบ้านเนี่ยเหรอฮะ
เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้อ่ะ เขาน่าจะมีบอร์ดมาให้นะ
เออเดี๋ยวค่อยรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิว อ้าวอันนี้ส่งมาซ้ำมาส่งคืนไหมคะ
ส่งมาอ๋อรถสองคันไงคะ
คืออะไร
อ๋อเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อะไรอ่ะ
มีครับ
เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ มันเยอะอย่างเงี้ย ผิดอ้ายตายแล้ว
อะไร
สกุชชี่
ไหน
หอมมาก
ที่ยี่ห้ออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะไล่
อ๋อ
ไม่ได้ หาจดหมายนะคะ
มีกลิ่นหอมเดี๋ยวรีวิวนะคะเอ้ย
ตอนนี้
ไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราเอาไว้อ่านตอนรีวิวเขาทีเดียวแล้วกันเนาะ
อ๋อ
รู้แต่ว่าเป็นสกุชชี่งั้นในเนี้ยน่าจะเป็นสกุชชี่หมดแน่ๆเลยอ่ะลูก
จริงเหรอเยอะมากนะ
ใช่เยอะมากเลยเดี๋ยวแม่ดมดูก่อน อาจจะใช่นะมันเบาๆแต่ว่าเป็นสกุชชี่แกะดูก่อนไหม เผื่อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่นะคะใช่ไหม
กรรไกรแม่นี่มันทู่มากเลยเนี่ย
นี่คุณแม่บ่นทุกครั้งเลยที่ใช้กันไง่
ใช
ทำไมไม่ซื้อโอ๊ย ทำไมไม่มีใครส่งกันมาให้เราเลยนะ ขอ seiyashop ดีไหม
เขามีกรรไกรไหม เราซื้อเหมือนกันอันที่คมๆแต่ว่าไม่เอามาให้พิมพ์นี่ไงกลัว นี่ก็สกุชชี่เหมือนกันค่ะเราไม่ให้ดูดีกว่าสกุชชี่ให้ดูไหมสกุชชี่อะไรอ่ะ
ได้
ขนม อะไรไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อน
ขนมปังค่ะ
อืม
พัฟครีมพัฟสกุชชี่อีกอุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
มินิอันนี้เหรอ
แทงเกอร์จิ๋ว
ของโปรดแคมูลเลย
อ๋อคุณแม่สอนทั้งนั้นเลยนะ แทงเกอร์จิ๋วอะ
แคมูลออกหน้าออกตาดีใจจังเลย
น่ารักมากเลยดูแมวแมวแมว แทงเกอร์จิ๋วหูยแล้วทับกันมาบี้เลยอ่ะ
แคมูลน่ะ
โอ้ยมันดีใจเกิน
หอมมาก แทงเกอร์จิ๋วอันนี้ดีใจมากโอเคขอบคุณนะคะ
เอ้าแยกฝั่งทำไมแคมูล
อ่ะ แยกมันวางไม่พอไม่ใช่
แยกอ๋อ
นึกว่าแยกว่าชอบมากชอบน้อยอย่างนี้เหรอ
แล้วมันแยกเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็ต้องรีวิวทั้งหมดแหละค่ะเป็น ขนมอ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรเครป
อืม
เคร
อุ้ยอยากกินรู้สึกอยากกินเครปสตรอเบอรี่
ปมีจดหมายด้วย เครปอันนี้เป็นเครปสายรุ้ง ใช่
หรือว่าเธออยากทำ
นี่แคมูลมาเด็กจิ๋วเลยไม่ทำงานเลยกินอย่างเดียวเลย
นั่นน่ะสิกินอย่างเดียวแม่มาช่วยเนี่ย
นะเฮ้ยมันแกะด้านมันต้องแกะด้านนี้ด้านหน้า
เอาใช่ <laughs> แกะก้นมัน
แค่มือหน้า
อุ้ยอะไรอ่ะดูดิเหมือนหนอนเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ขนมปังแปลกๆมาอีกแล้วเหรอ ฟังอะไรแบบนี้เขาเรียกขนมปังอะไรแคมูล
โอ้ไม่รู้นิ่มมากเลยอ่ะ ขนมปังไอเหมือนกับบาเก็ตเหรอแต่บาเก็ตของจริงนี่แข็งเป๋งเลยนะ
อืม
บาเก็ตนี่คือตีหัวแตกนะ แต่อันนี้นิ่มมากบาเก็ต
มังเกต คืออะไรวะ
นี่หอมขนมปังมากเป็นขนมปังของฝรั่งเศสอ่ะลูก
เดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ
อ่ะแกะครบหมดทุกอันยังคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะอ๋อเหลือกล่องนึงนี่ค่ะไม่กล่องแปลกๆค่ะกล่องนี้แคมูล
อ้าว กล่องนี้ทำไมไม่ใส่กล่องเซย่า
ใช่จากเซย่าป่ะคะ
ฮะ
ใช่ของเซย่าป่ะเอ่ย
ใช่เนี่ยจาก seiyashop seiyashop.com เอ้ยไม่ใช่เออใช่
อ๋อ
กลับหัวแล้วงงโอ้ยอะไรอะ
กระต่ายน้อย
Funny Bunny What is it
เกมเหรอฮะ
น่าจะเป็นเกมค่ะ นี่เดี๋ยวดูรูปก่อนนะอ่ะ นี่ไงเป็นรูปกระต่ายแล้วเป็นเหมือนมีสนามหญ้าแล้วให้กระต่ายโผล่ออกมาใช่ไหม เล่นยังไงอ่ะอุ้ยน่าสนใจมาก
เออ
เห็นไหมป๊าป๊าเห็นรูปไหมคะ
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
เออไม่เคยเห็นเลยอ่ะ Hop over the holes and race to the top เหมือนกับว่า hop คือกระโดดข้ามหลุมแล้วแข่งกันไปถึงยอด
อืม
นะอย่างนี้โอ้โหวันนี้อยากเล่นมากเนาะ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ
เดี๋ยวแม่แม่อยากเล่น
เดี๋ยวจะอยากรีวิวไหนก่อนคะ
อยากรีวิวไหนคะอันนี้เนาะ
น่าสนใจมากค่ะ
แม่ว่าแทงเกอร์ไม่ต้องรีวิวก็ได้นะคะแม่เก็บไปเลย
เลย เพราะส่งให้พี่พิมพ์ที่ถึง